สำหรับใครที่เล่น PlayStation 5 นะครับ แล้วก็กำลังหาจออยู่นะครับ ว่าจะซื้อจอคอมมาเล่นเกม หรือว่าซื้อจอทีวีนะ วันนี้ก็มีข่าวดีนะครับ ข่าวน่าสนใจประกาศออกมาอีกอันหนึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับผม PlayStation 5 เนี่ยจะรองรับความละเอียดนะครับ 2 แบบนะ อันแรกเนี่ยก็คือ 1080p นะครับผมที่จะสามารถส่งภาพนะ ได้สูงสุดที่ 120 Hz นะครับ ผ่าน HDMI 2.0 แล้วอีกอันนึงนะครับก็คือ 4K นะครับ ก็สามารถรองรับนะจริงๆก็ได้ถึง 120 Hz เหมือนกันในหลายๆเกม แต่ว่า 2K นะครับ หลายๆคนจะเรียกว่า 2K นะ แต่หลายๆคนก็จะบอกว่าอย่าเรียกว่า 2K มันไม่ถึงนะครับ ก็คือ 1440p นะครับ เป็นจอส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยเป็นจอคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ลุงแมวคิดว่าจอความละเอียดประมาณนี้ก็น่าจะประมาณ 27 นิ้ว 28 นิ้วแถวนี้นะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย PlayStation ไม่ได้รองรับนะครับผม PlayStation 5 นะ ตอนแรกที่เขาประกาศลุงแมวก็งงๆนิดนึงนะว่าโอเคจริงๆแล้ว คือมันไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิด PlayStation 5 ไม่รองรับ 2K แล้วเราเสียบกับจอคอมพิวเตอร์มันจะไม่ออกนะครับ จริงๆมันก็ออกปกติ แต่ว่าปัญหาของมันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าเหมือนกับว่าความละเอียดมันไม่ตรงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่ว่าก็คือว่าเวลาเราเสียบจอปุ๊บอะมันจะไม่ได้ความละเอียดที่ดีที่สุดใช้คำนี้ดีกว่าสำหรับจอคอมพิวเตอร์ 2K ของเรานะครับ มันอาจจะแตกนะ เพราะว่ามันอาจจะถูก downscale ลงเป็น 1080p นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าภาพนะมันจะคมชัดขึ้น สิ่งที่น่าสนใจต่อมานะก็คือสำหรับใครที่อาจจะมีจอคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเอาจอคอมพิวเตอร์ 2K ของคุณเนี่ยเสียบกับ PlayStation 5 ใช่ไหม แล้วก็ลุงแมวเข้าใจเองนะว่าจะได้ความละเอียด 2K แต่ว่าสามารถปรับนะครับตัว refresh rate เนี่ยไปได้ถึง 120 Hz ซึ่งสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวนี้ refresh rate ส่วนใหญ่เนี่ยก็รองรับอยู่แล้ว ภาพก็จะนิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่คมชัดขึ้น แต่ว่าก็น่าเสียดายนิดหน่อยนะที่ตัว 2K เนี่ยนะครับเขาไม่รองรับ VRR นะ อันนี้ลุงแมวไม่แน่ใจนะว่าลุงแมวเข้าใจเรื่องเชิงเทคนิคมากแค่ไหนนะครับ แต่ว่าโดยคอนเซปต์ลุงแมวลองไปอ่านหลายๆที่มามันก็น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากจะขยายความหรือว่าลุงแมวเข้าใจอะไรผิดไปเนี่ยก็พิมพ์แบ่งปันกันมาได้นะครับผม แล้วก็จริงๆนะครับ เท่าที่เคยอ่านผ่านๆตามานะ เกมไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมที่รันแบบ Native 4K ส่วนใหญ่นะเกมที่กราฟิกสวยๆ จริงๆเนี่ยก็ยังรันเป็น 2K แล้ว upscale อยู่นะ บางทีนะครับการเล่นแบบ 2K เนี่ยอาจจะให้ประสบการณ์ที่น่าสนใจก็ได้ ลุงแมวก็กำลังรีวิวจอตัวหนึ่งนะครับผมเป็นจอ 27 นิ้ว 2K เหมือนกันนะ ดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ลองประสบการณ์ตัวนี้แล้วก็เอามาแบ่งปันกันด้วย เป็นอัปเดตข่าวสั้นวันพุธนะครับ ช่วงนี้ลุงแมวก็เล่นเกมเดียวเลยนะ Xenoblade Chronicles 3 นะครับ ก็สนุกมากมาย ขอให้มีความสุขกลางสัปดาห์ทุกท่านนะครับผมมีความสุขสุขภาพดีลุงแมวลาไปแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ